ภาษาแล้วต้อง รู้ การอยู่รวมกันในสังคม การอยู่รวมกันในสังคมเนี่ย เรากับเขา ก็มีเท่านั้นแหละ เรามีคนเดียว คนอื่นนอกนั้นทั้งหมดเรียกว่าเขา ต้องรู้เรารู้เขา รู้แต่เราไม่รู้เขา ใครเขาจะเอาเรา รู้แต่เขาไม่รู้จักตัวเองก็ไม่มีความเป็นตัวของตัวเองน่าสมเพชนะครับน่าสมเพชเวทนา ครับ แล้วก็ต้อง รู้เรารู้เขารู้สังคม แล้วก็รู้เทคโนโลยี รู้เทคโนโลยี เทคโนโลยีตัวที่จะขับเคลื่อน ตัว คน ขับเคลื่อนผู้บริหารขับเคลื่อนครูขับเคลื่อนบุคลากรขับเคลื่อนนักเรียนเนี่ย ต้อง รู้เทคโนโลยี รู้ มีความรู้วิถีไทย มีความรู้วิถีไทย ตั้งหน้าตั้งตาแต่แต่ไปเรียนรู้วิถีอื่นแต่ ไม่สนใจใฝ่รู้วิถีไทย อย่างนี้ก็แปลว่ามองข้าม ตัวของตัวเองไป ตรงนี้ก็ ไม่ดีหรอกจะไปไม่รอดนะครับ ผม คงจะ ถวายเพื่อเป็น แนวทางแค่นี้นะครับ ส่วนที่เหลืออยู่ขอให้เอามือซ้ายเนี่ย ยกขึ้นไว้ที่หน้าอก ทาบไว้ที่หน้าอกตรง ระดับหัวใจ ยกมือขวาชูขึ้นเสมอศีรษะ สี่นิ้วกำชูหัวแม่มือขึ้น เอาไว้เป็นตัวนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่ง สอง สามสี่ห้า หก ครับจะใช้เป็นตัวนับคุณธรรม ว่าตามครับขอเอาลีลาคอนเสิร์ตมาใช้นะครับ รักใคร่กัน คิดถึงกัน นับถือกัน ช่วยเหลือกัน ไม่วิวาทกัน สามัคคีกัน รักใคร่กัน คิดถึงกัน นับถือกัน นับถือกัน ช่วยเหลือกัน ช่วยเหลือกัน ไม่วิวาทกัน ไม่วิวาทกัน สามัคคีกัน สามัคคีกัน รักใคร่กัน รักใคร่กัน คิดถึงกัน คิดถึงกัน นับถือกัน นับถือกัน ช่วยเหลือกัน ช่วยเหลือกัน ไม่วิวาทกัน ไม่วิวาทกัน สามัคคีกัน สามัคคีกัน ผมนำสามเที่ยวแล้วผมและท่านว่าด้วยกันสามเที่ยวนะครับรักใคร่กัน คิดถึงกัน นับถือกัน ช่วยเหลือกัน ไม่วิวาทกัน สามัคคีกันอีกจบหนึ่งรักใคร่กัน คิดถึงกัน นับถือกัน ช่วยเหลือกัน ไม่วิวาทกัน สามัคคีกันอีกจบหนึ่งรักใคร่กัน คิดถึงกัน นับถือกัน ช่วยเหลือกัน ไม่วิวาทกัน สามัคคีกันรอบที่หนึ่งผมนำว่ารอบที่สองว่าด้วยกันรอบที่สามประเมินผล อ้าว ผมไม่นำว่าผมไม่ว่าด้วยทุกท่านอ่า ผนึกกำลังใจกันหนึ่งสองสาม
รักใคร่กัน คิดถึงกัน นับถือกัน ช่วยเหลือกัน ไม่วิวาทกัน สามัคคีกัน
ขออีกที
รักใคร่กัน คิดถึงกัน ช่วยเหลือกัน ช่วยเหลือกัน ไม่วิวาทกัน สามัคคีกัน
อีกที สุดท้าย
ใคร่กัน คิดถึงกัน นับถือกัน ช่วยเหลือกัน ไม่วิวาทกัน สามัคคีกัน
ครับแปลว่าผ่านประเมินรอบสาม ผมขอถวายความรักนับถือความห่วงใยและความปรารถนาดีต่อผู้บริหารครูอาจารย์บุคลากรโรงเรียน ปริยัติ สามัญ จังหวัดนครราชสีมา ทั้ง สิบสอง โรงเรียนทุกรูปสวัสดีครับ
สาธุ ครับขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณนะครับ